ยายก็เดินจังเลย จ๋าเดี๋ยวขอมาเปลี่ยนตะกร้าหน่อย
เต็มแล้ว เข่งนั่นสู้หรือเปล่าครับนะ อ๋อคือดิบ พี่ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆชาว YouTube ทุกคนนะครับผม วันนี้บ่าวนิพลพา เอฟ ซี มากินทุเรียนร้านนี้เลยนะผมกับร้านทุเรียนร้านผลไม้ประจำปี พิกัดตลาดนัดสุวรรณภูมิอยู่ซอยที่หกร้านอยู่กลางซอยเลยนะครับผมแวะมาอุดหนุนกันได้เลยนะครับวันนี้เป็นมีทุเรียนหมอนทองกิโลกรัมละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับทุกคน เนื้อกรอบนอกนุ่มในสุกกำลังกินมีหมดเลยวะหรือว่าจะลูกค้าจะสั่งเป็นแพ็คก็มีนะผมแบบเป็นแพ็คแกะไว้แล้วก็จะเขียนแปะราคาไว้ให้นะครับ ชอบแบบไหนก็หยิบได้เลยเพราะว่าแม่ค้าก็เอาจากลูกอะไปชั่งแล้วก็มาหารอะ เฉลี่ยลงกล่องนะครับผม เดี๋ยวคิวนี้เดี๋ยวลูกค้าหาให้ลูกค้าอยู่นะครับผม กินคนเดียวไม่ใหญ่มาก เนื้อสวยๆเลยครับผม นี่ได้เนาะ
สองโลสอง ไม่ใหญ่
ไม่ใหญ่นะครับวันนี้ นี่นี่นี่ลูกนี้ครับ ลูกนี้เล็กอยู่ครับลูกค้า โอ้โหเนื้อเหลืองมากเลยนะเหลืองอยู่นะผม เป็นของระยองอ่ะ
ได้ไหม สามร้อยสามสิบ
นี่หมดแล้ว
ก้อนหนึ่ง
นี่นี่ลูกนี้
มันเนื้อเดิมๆเหรอ
<laughs> ลูกค้าบอกไม่เอาลูกใหญ่มาก เนื้อสวยๆ
อ้าว
คนเดียว
ร้องคาราโอเกะมาเด็กสงกรานต์อ่ะ
<laughs>
แค่ตรงนี้นะ ไม่ได้กลับบ้านเนี้ย
นี่ไงเฮีย
ไม่มีลมเลยไปอ่ะ
ไม่ไม่ไม่ให้ลูกค้าก่อนครับผม
ขอโทษครับ
ไม่ไม่ไม่ให้ลูกค้าก่อนครับ ผมผมมารีวิวครับ <laughs> ฝาก
ห้าสิบบาทจะร้อยโล ทุเรียนมา
ทุเรียนมา
มา
ราคาย่อมเยานะครับผม
เพิ่มอีกคนนึงแล้วนะ อะไร
<laughs>
เอาโทรศัพท์ไว้ใกล้นะถ้าใกล้จะตายโทรหาก่อนนะ
โทรหา
พอดีเขาไม่รับโทรศัพท์
เออลูกค้าบอกเห็นไหม แหมสวยสวยทั้งทุเรียนสวยทั้งลูกค้านะครับผม
เนาะ บางวันนะจะลูกจะให้มีให้เลือกซื้อ มันจะหมดแล้ววันนี้เปิดร้านวันแรก
วันแรก
คอย
วันนี้ลงกี่กี่ร้อยโลครับเจ๊
วันนี้สามร้อย
สามร้อยโลนะครับวันนี้ ตลาด เดี๋ยวพรุ่งนี้มีเยอะกว่าเดิมนะครับ
บอกก็ไม่พอ
คนปอกปอกทันอยู่
เนื้อกำลังดี
นิ่มนิ่ม
ขอลูกใหญ่ๆหน่อย ไม่ติด
ลูกใหญ่ไม่ <laughs> ไม่มีเลย อ่า วันนี้วันนี้กิน
ไม่เอากรอบ
วันนี้กินเล็กๆไปก่อนพรุ่งนี้มาใหม่
มันไม่สวยแล้วอ่ะ เนาะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะเลือกไปให้สวยๆเลยเนาะไม่ใช่วันนี้ก็ถ้าแต่วันนี้ถ้าอยากวันนี้ก็ได้แต่ว่าพรุ่งนี้มันไม่สวยแล้ว โอ้มันกองสูงมากเลย เหลือแค่นี้
<laughs> นะโอ้วันนี้เปิดวันแรกนะขายดีมากเลยนะครับทุกคน เอฟ ซี ที่อยู่ใกล้ๆก็แวะมาอุดหนุนได้ พิกัดก็ร้านผลไม้สด อยู่ซอยที่หกนะครับลูกค้า อยู่กลางซอยเลยนะครับผม ร้านเปิดตั้งแต่บ่ายสามโมงจนถึงสองทุ่มสามทุ่มนะครับผมหรือว่า หรือว่า หรือว่าทุเรียนจะหมดก่อนนะครับผม รอ ลูก <laughs> นี่นี่คอทุเรียนตัวจริงเลยใช่ไหมครับเนี่ย
แข่งกันใช่ปะ เรื่องนี้ไม่ต้องเป็น
นี่ หาให้หาทุเรียนให้ลูกค้าอยู่นะ ลูกค้าสั่ง สั่งสองลูกนี่สองลูกกินนิ่มๆกินสุก
สองลูกครึ่ง ตั้งเลขอะไรนะ
สุกหวานนะครับผม
สามสามเก้า
สามสามเก้าอ๋อมีเป็นเป็นตาชั่งดิจิตอลนะครับ
สามสามเก้า กดสามร้อย ที่สองร้อยพอดี จดไว้เลยเผื่อมีปัญหาเคสจะได้เคลมถูก
<laughs> โอ้โหภู ภูนางเอกสวยมากเลย
ขอบคุณครับ ใส่แยกกันหรือรวมกันครับ รวมเนาะ
ถ้าจำไม่ผิดคนเนี้ยวัน อืมที่มาซื้อซื้อกินวันละลูก
ไม่ก็ขอเขาดูก่อนว่าแบบมันใช่ที่เราชอบไหมอะ
ไม่ไปขายซื้อทุกวันใช่ไหม
ใช
ใช่ไหมใช่แล้วล่ะเนี่ย
่
จำได้แล้วนะลูกค้าประจำนะครับอ่าลูกค้าประจำร้านน่ะ
คนเนี้ยกินกินเก่งมาก
กินกินเก่ง
ตัวนะ
ขอทุเรียนตัวจริง
จำได้ที่เขาขายจำจำได้นะ
อ่ะ
นะ
<laughs>
ใช่
ขาวด้วยนะเด็กลงด้วย ขาวขึ้นแล้วก็เด็กลงด้วยนะ ใช่ไหม
อะไรจ้ะ
ไม่ใช่หกสาม
ได้จ้า
เรียบร้อย
อ๋อ
อยากกิน
อยาก
เอาเนื้อไหนหนอ
เดี๋ยวหนูว่าเดี๋ยว
ไม่เอาเลยเนาะ
รักกันจังเลยนะ ถูกเนาะ
ใช่ทุเรียนนี้มันมีลูก
แป๊บเดียวอ่ะทุกคนใกล้จะหมดแล้วอ่ะ
เครื่องเนาะเครื่องเนาะ
<laughs> เติมเติมน้ำมันก่อน
รวดเดียวเลย
รวดเดียวเลยเหมือนกันนะ <laughs> ตั้งแต่ สามร้อยโลพี่แกปอกแป๊บเดียวอ่ะใกล้จะหมดแล้ว พรุ่งนี้มาอุดหนุนใหม่นะครับผมถ้าวันนี้ไม่ได้กินนะครับ พรุ่งนี้มีเยอะกว่าเดิมอีกนะลูกสวย มาก่อนเลือกก่อน ถ้ามาช่วงนี้ก็เขาเลือกไปหมดอ่ะ
กรอบใช่ปะ ขอกระดาษ
ก็
แข็งแน่เลยตอนนี้เนาะ แข็งปะนิดนึงนะ
แข็ง
ได้ครับข้าวเหนียวไหม ต้องเหยียบเนี่ย
ไม่มีค่ะหมดแล้วค่ะ
อืมไม่รู้
ลาดำ
ได้ปะ
ไม่เหลือง
ได้เนาะ สามร้อยบาท
จำได้เลยตอนแกทำเองเนี่ยทั้งปีทั้งมืออ่ะ
แล้วถ้าไงเป็นเปล่า
เดี๋ยวเละด้วยนะ
เออแล้วเละด้วยนะขนาดนี้ช่วยกันสองคน
สีเดียวไม่มีมันทำอีกต่อไป
หน้าไม่เบรก
ซื้อที่ไหนแล้ว
หมดแล้วค่ะ
เขาบอก เออใช่ ครับขอบคุณครับ
สวยสมใจอยากไปก่อน ลูกเล็กกันเนื้อดีนะ
ลูกค้าเอาเนื้อแบบไหนครับ
เอาลูกเหรอครับ
ลูกเล็ก
เล็กๆ
กินคนเดียว
คนเดียวเหรอ
เนื้อเนื้อเนื้อยังไงดีวะ
มาสามคนบอกกินคนเดียวได้ไงนะ
อยู่คนละที่
อ๋อ
เอาแบบไม่เละมาก
ไม่เละ
เดี๋ยวทำอะไรอ่ะ ขอขอกระดาษ ได้ได้ ถ้าใครไปใช้สับดีกว่าไหม
นี่มีที่ลองให้แตะดูได้ แข็งบอกแข็งเลยนะครับผม เนื้อกรอบส่วนมากลูกค้าก็จะกินเป็นเนื้อกรอบนอกนุ่มในนะครับ
สองร้อยห้าสิบบาท
โอ้ลูกมินิสองร้อยห้าสิบบาท
ลูกเล็ก
ลูกเล็กกระทัดรัดกินคนเดียวครับผม
เล็กเปลือกบางกินคนเดียว
นะ
หวาน สุกโอ้สเปคเยอะเนาะ
<laughs> ใช่
ดิบ
อย่าลืมแวะมาอุดหนุนนะครับผม กับร้านทุเรียนร้านผลไม้ตามฤดูกาลนะผม ตลาดนัดสุวรรณภูมิ ร้านก็จะอยู่ในซอยที่หกเลยนะ ร้านอยู่กลางซอยเลยนะผม เป็นขายผลไม้ตามฤดูกาลแล้ววันนี้มีเริ่มขายทุเรียนแล้วนะครับผม วันนี้ราคาขายอยู่ที่กิโลกรัมละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ เอฟ ซี ร้านเปิดตั้งแต่บ่ายสามโมงจนถึงสองทุ่มหรือไม่ก็ทุเรียนหมดนะครับ นี่ดูสวยๆเลยนะครับ เปลือกบางๆ ได้สี่ห้าภูเลยนะผม นี่สวยๆไปเลย เทคนิคของแต่ละคนแต่ละเจ้ามันก็จะไม่เหมือนกันนะครับผมลีลาการปอกอาจจะไม่เหมือนกันนะครับ บางคนถนัดแบบนั้นแบบนี้ก็แล้วแต่สไตล์พ่อค้านะครับผม ชอบแบบไหนอยากปอกแบบไหนก็ เรียนรู้ได้เลยนะครับ บ่าวนิพนธ์ก็ มีโอกาสมานำเสนอคลิปดีๆแนะนำร้านทุเรียน ใหม่ๆ หรือเก่าๆให้ เอฟ ซี ได้ชมนะผมได้ทาน ได้แวะมาอุดหนุนนะครับ นี่ลูกค้าชอบเป็นแพ็คก็มีนะครับผมกรอบนอกนุ่มในนี่ราคาเท่านี้เลยนะเนี่ย สวยๆขายดีจัด
หมดแล้ววันนี้
ยังยังครับมีมียังได้อยู่ อันนั้นดิบครับ นี่นี่ฝั่งนี้ได้อยู่ครับ
อ้าว
อ้าว มาแล้ว รอคอยมาหลายวัน
เดี๋ยวให้พ่อค้าเคาะให้ ขายดีมากวันนี้
สุกๆเลยเน่เหรอ
สุก
โนบอกลุงเลิศเลิศเลิศของง้อหน่อย ค่ะ
เงาะก็มี
อืมนี่ เดี๋ยวลูกเดียวนี่แหละ
<laughs>
อ๋อได้เหรอ
ลูกเล็กๆกิน ครับผม
ได้แต่เยอะๆเนาะ เมื่อไหร่กันมาเนี่ย เอาแล้วไม่ได้ขายของเหรอ แตงโมหมด แตงโมไม่มีเหรอ
สองร้อยเจ็ดสิบห้าบาทสองร้อยเจ็ด
เอาอะไรหนอตอนนี้จำไม่ได้ฮะ จำได้ไหม
ลูกพี่เจ้ายังไม่มาเลยบ้างมา มายังลูกพี่เจ้าอ่ะ ลูกพี่เจ้ามายังอ่ะ
ไอ้นิกมาเดือนไหนอะ
มิถุนา
พรุ่งนี้ว่าสาลี่ พรุ่งนี้นะ
ลูกพี่เจ้าเที่ยวนานจัง อืม ใจ กำลังนิ่มๆวันนี้ไม่มีทุเรียนเละ วันแรก
วันแรกเปิดฤดูกาลขายดีมาก ลูกค้าคิดถึงนะ ครับ ลูกค้าคอยนาน ขนาดตากล้องยังแอบมาดูอยู่นะครับผม ว่าแม่ค้าจะเอามาวันไหนนะครับ วันนี้มีโอกาสก็ผ่านมาก็ได้คลิปเลยนะครับผมก็ขอบคุณมากนะผม ขอบคุณทางร้านด้วยนะ ที่ให้บ่าวนิพลได้มารีวิวนะครับผม ขอทุเรียนนะครับ จะได้มีทางเลือกอีกหนึ่งทางนะครับผม เอาครับสำหรับคลิปนี้ก็บ่าวนิพลก็ขอจบคลิปไว้เท่านี้ก่อนนะผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ในช่อง YouTube บ่าวนิพลพากินพาเที่ยวด้วยผม แล้วก็อย่าลืมแวะมาอุดหนุนนะผมกับร้านทุเรียน ตลาดนัดสุวรรณภูมินะผมแล้วเจอกันใหม่ครับ สวัสดีนะครับ